ดูดวงชาวราศีพิจิก ดวงรวยดุสุด ใครกล้าลองก็เข้ามา โชคชะตาของท่านจัดหนักจัดเต็ม มีอำนาจบารมีวาสนา ท่านได้รับโอกาสทองโอกาสดี เข้ามา ประเดประดังเข้ามาหนุนนำโชคชะตาพลิกผันแปรเปลี่ยน โชคชะตาของชาวราศีพิจิก เปรียบเหมือนดังงู งูที่กำลังแผ่แม่เบี้ยนะครับ จะพุ่งทะยานปาดประหารศัตรูแต่ว่าก็คิดยับยั้งเอาไว้ เพราะว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยว ไม่อยากข้องแวะ แต่ในเมื่อเข้ามาทำร้ายประหัตประหาร ชาวราศีพิจิกก็ต้องป้องกันตัว โชคชะตาของท่านมีเกณฑ์ป้องกันตัวได้รับข่าวที่จะต้องปกปักคุ้มครองรักษาตัวเอง แต่โชคชะตาของท่านก็พยายามมุ่งตรงไปข้างหน้า อยู่ในขอบ อยู่ในศีลของท่าน ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ปัญหาต่างๆท่านมุ่งตรงไปข้างหน้า ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร อยู่ของท่าน ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าดับอัสดง เวลาช่วงใด ท่านก็อยู่ของท่านนะครับ ไม่ว่าจะได้เปรียบหรือจะเสียเปรียบ ท่านก็อยู่ของท่าน ไม่ค่อยสนใจกับใครใดทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีทันใด เพราะฉะนั้นท่านจงตั้งจิตตั้งใจมั่นอยู่กับตัวท่านให้เป็นอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ท่านจะได้มุ่งตรงไปข้างหน้า หลบปลีกแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา ในเมื่อโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งความดีงาม ความเจริญรุ่งเรือง วงล้อแห่งวัฏจักรทำตามแบบแผนประเพณีจะหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ท่านจะได้ค้นพบ ท่านได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองและพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ส่งมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้เจอได้รับโอกาสถ้วยใหญ่บังเกิดนับม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา การที่ท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะผมการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลาสิ่งที่ใช่นะผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้มีอำนาจนะผมสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดตกตำแหน่งความรักนะครับท่านจะได้ค้นพบใครบางคนเข้ามาสนับสนุนธุรกิจการงานการเงินนะครับความรักของคุณเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินด้วยนะผมมันข้องเกี่ยวกันนะผมเรื่องอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งบุญ ท่านจะเริ่มริเริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านต้องการจะทำดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้เลือกในสิ่งที่ใช่ ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาปรับปรุงนะผมมุ่งมั่นมุ่งจริงจังปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้รับโอกาสทองได้รับการรื่นเริงสังสรรค์ นะผมการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเมื่อถึงเวลาตกตำแหน่งสิ่งที่ให้การที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอ นะผมรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาตกตำแหน่ง นะผมคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องระแวดระวังซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะผมท่านจะเป็นที่หนึ่งด้วยอำนาจบารมี การที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ตั้งหลักตัวตนที่แท้จริงมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกยับแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ใครบางคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมจะมาหลอกลวงนะปิ้นป้อนหลอกลวงระวังให้ดี ท่านต้องควรที่จะต้องหลบหลีกหนีไปให้ไกลเพราะว่ามันมีจริงก็มีก็คือคนที่จะนำพาซึ่งโชคลาภ แต่ท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนา นะวงล้อแห่งวัฏจักรได้เจอคนกับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะผมท่านจะได้ค้นพบท่านได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองนะผมงูเห่าจะมาฉกกัดใครจะกัดใครกันแน่ก็กล้าก็เข้ามาลองมานะผมอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกยังมีความโดดเด่นในทางด้านเกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์ นะผมเมตตามหานิยมการจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองปูฤาษีส่องแสงสว่างตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภมาให้ท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆโดยไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเลย ไม่มีคนเข้ามาช่วยเหลือมีแต่ตัวท่านนี่แหละที่จะสามารถปรับแปรเปลี่ยนแปรผันได้ในโชคชะตาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตานะผมท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ท่านได้มองการไกลถึงอนาคตนะผมจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไขได้พัฒนา นะผมเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดาบสองคมจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านก็เข้ามาสิครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจิตใจที่แช่มชื่นราบรื่นนะครับจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลนะผมมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายถึงเวลาทำในสิ่งที่ใช่ทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่เห็น นะผมกระวนกระวายการมองการไกลถึงอนาคตการได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันมันเป็นข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลนะผมอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะผมเมื่อถึงเวลาท่านจะได้สุขสมดังใจหมายครับ นะผมสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะผม นะครับสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมมันเป็นบุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างไว้ตั้งแต่อดีตชาตินะครับผมการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะค้ำชูสนับสนุนค้ำชูนะความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆอัศวินถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มากเมื่อถึงเวลาสิ่งที่ใช่จะบังเกิด นะผมโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเมื่อถึงเวลาจิตใจของท่านจะอ่อนโยน จะเกิดความดีงามจะเกิดการแปรเปลี่ยนแปรผันจะเกิดความมุ่งมั่นนะครับใครบางคนจะเข้ามาในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน นะครับผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านรู้สึกย่ำแย่แล้ว นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านจะรู้สึกว่ามันสุดทางตันแล้ว นะผมเพราะฉะนั้นใครเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะแบบนี้ไม่มีอันควรมีอันควรนับดวงรวยสุดดุสุดมันเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านก็แอบรวยไปสิอย่าไปสนใจใครจะคิดยังไงก็ช่างนะดวงชะตาของท่านได้ตกตำแหน่ง The Lover แอบมีใครรักใครหลงสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่าน เตรียมตัวรับทรัพย์โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปนะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ค้นพบได้ปรับปรุงได้แก้ไข นะผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ใครไม่เข้ากลุ่มสมาชิกนะครับเข้ากลุ่ม ราศีพิจิกเพื่อดูคลิปพิเศษของทางช่องสมัครสมาชิกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ